สวัสดีครับเจอกันนะฮะวันนี้นะครับอาจมีรถบด9ล้อยางนะครับผมนำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นมาให้นำให้ชมกันนะครับซึ่งเจ้าตัวนี้นะฮะก็จะเป็นรถบดของยี่ห้อ SAKAI นั่นเองเป็นตัวนิยมนะฮะสายอึดถึกทนนะฮะเป็น SAKAI รุ่น TS นะฮะ7409 นั่นเองนะครับนี่สายอึดถึกทนนะฮะเรียกได้ว่าเติมน้ำมันใช้กันอย่างเดียวได้เลยนะฮะตัวนี้นะฮะทนไม้ทนมือมากๆนะครับเป็นรถบด9ล้อยางนะก็ตามได้เลยรถบด9ล้อยางเนี่ยเขาจะมียางด้านหน้า4เส้นนะฮะลูกค้าครับแล้วก็ด้านหลังเนี่ยจะมีทั้งหมด5เส้นนะครับลูกค้าครับนี่นะฮะ รถบด SAKAI นะฮะรุ่นคลาสสิกวินเทจนะครับตัวนี้นะครับนี่นะฮะหล่อๆสวยๆนะตัวนี้นะครับอุปกรณ์มีมาครบสายยางนะฮะมีมาให้ครบเลยนะครับนี่นะฮะแล้วก็ด้านข้างนะฮะมีช่องเก็บของติดมาให้เรียบร้อยเลยเพื่อเก็บพวกกระจงประแจนะฮะอารมณ์อะไรเล็กๆน้อยๆสำรองเนี่ยสามารถเก็บตรงนี้ได้เลยนะครับนี่ช่องเก็บของพร้อมนะครับนี่นะฮะ SAKAI TS7409 นะครับนี่นะฮะอ่ะเดี๋ยวเราปีนขึ้นไปด้านบนกันดีกว่าลูกค้าครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะไปเปิดฝาเครื่องยนต์ของเขาให้ดูสภาพเครื่องของเขากันแล้วก็เดี๋ยวพอดูเครื่องเสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวเรามาลองขับ test พวกเกียร์ของเขากันนะครับไปเดี๋ยวเราปีนขึ้นไปเลยนะฮะเนี่ยนะครับอันนี้ถัดขึ้นมาด้านบนนะลูกค้าครับผมก็ทำการเปิดฝาเครื่องยนต์ของเขารอไว้เป็นที่เรียบร้อยนะฮะในส่วนของตัวเครื่องยนต์ของเจ้าตัวนี้เนี่ยเขาจะใช้งานเป็นเครื่องยนต์6สูบนะลูกค้าครับแล้วก็รหัสเครื่องของเขาเนี่ยจะเป็น ISUZU DA 120นั่นเองนะครับนี่นะฮะเดี๋ยวให้ดูสภาพเครื่องใกล้ๆนะ นี่นะครับรอยแห้งๆสวยๆนะลูกค้าครับจุดรั่วซึมไม่มีนะตัวนี้นะฮะและก็พวกเสียงเครื่องการทำงานของตัวเครื่องยนต์ของเขาเนี่ยก็ทำงานได้แน่นดีปกติเลยไม่ได้มีเสียงอะไรที่ผิดปกติออกมาจากตัวเครื่องยนต์ของเขาเลยนะครับนี่นะฮะปิดฝาสนิทก่อนนะครับนี่ด้านหลังนะฮะตัวตรงสภาพฝาอยู่ในสภาพที่โอเคนะครับตัวนี้นะครับนี่สายยงสายยางนะครับครบอย่างที่บอกไปด้านล่างนะเกียร์ก็จะเป็นเกียร์ธรรมดาอย่างนี้นะฮะเน้นการใช้งานง่ายๆดูแลง่ายๆนะครับเป็นระบบเกียร์4เกียร์นะตัวนี้นะครับมีทั้งหมด4เกียร์นะครับนี่เกียร์ธรรมดาง่ายๆนะครับเดี๋ยวมาลองขับคร่าวๆกันนะครับนี่นะฮะบึ้มๆนะฮะเดี๋ยวเริ่มเกียร์หนึ่งก่อนนะครับ เกียร์หนึ่งนะครับ เดินหน้านะฮะ นี่ นะครับ เกียร์สองนะครับปึ๊บ ครับ นะฮะ ปึ๊บ นะฮะเดินหน้า ไปเดี๋ยวไปถอยหลังก่อนนะครับพื้นที่น้อยนะครับนี่นะฮะถอยหลังเกียร์หนึ่งนะครับปึ๊ด นะครับ สอง ปึ๊ดนะครับ สามนะครับ ปึ๊บ สี่นะครับ นี่ นะครับครบนะฮะลองเดินหน้าอีกรอบนึงนะครับเมื่อกี้เราเดินหน้าเกียร์1กับเกียร์2ไปแล้วเดี๋ยวลองเดินหน้าเกียร์3นิดนึงนะครับ นี่นะฮะ สุดท้ายเกียร์4นะครับนี่ นะครับ ก็ใช้งานได้ครบทุกเกียร์นะแล้วก็เกียร์เนี่ยก็ถือว่ายังทำงานได้แรงดีมากๆนะครับอันนี้ก็ลากเกียร์4ก็สู้ได้อยู่นะครับตัวนี้นะครับนี่ลองคร่าวๆนะฮะนี่นะครับพวกชุดพวงมาลัยนะครับนิ่มนะฮะครับเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาได้ปกติหมดนะครับตัวนี้นะครับนี่นะฮะเอาไปบอกได้เลยว่าพร้อมลุยพร้อมใช้นะตัวนี้นะครับนี่เกียร์ครบเกียร์แรงนะฮะเสียงโครงเสียงเครื่องก็ทำงานได้แน่นดีปกตินะครับตัวนี้นะครับนี่พร้อมลุยนะโอเคอันนี้ก็จะเป็นการพาชมนะฮะสภาพรอบคันสภาพเครื่องสภาพด้านบนคนขับนะครับแล้วก็เป็นการพาลองขับ test เบื้องต้นนะของเจ้าตัว SAKAI TS7409 คันนี้นะครับผม สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับผมที่ดูแล้วสนใจนะฮะเจ้าตัวรถบด 9 ล้อยางนะครับ SAKAI TS7409 คันนี้นะฮะก็สามารถโทรเข้ามานะครับติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะฮะได้ที่เบอร์โทรที่ขึ้นตรงนี้ด้านบนขวามือได้เลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวพอลูกค้าติดต่อเข้ามานะอาจก็จะมีรูปของเขาละเอียดละเอียดรอบคันเลยพร้อมกับวิดีโอตอนขับทดลองใช้งานของเขาแบบละเอียดละเอียดเลยนะครับก็จะมีส่งให้กับลูกค้านะฮะได้ดูได้ชมกันทางไลน์อีกทีด้วยนะเพื่อใช้ในการประกอบการตัดสินใจนะครับทีนี้บอกได้เลยว่าแห้งสวยทั้งคันนะฮะจุดรั่วซึมไม่มีแล้วก็พวกเกียร์เครื่องของเขาเนี่ยก็ทำงานได้แน่นครบแรงดีหมดนะฮะอุปกรณ์นะฮะมีมาครบหมดเอาไปพร้อมลุยพร้อมใช้ได้เลยแล้วก็ค่าตัวของเขาไม่แพงด้วยตัวนี้นะฮะ500,000 กว่าบาทเท่านั้นนะจ๊ะก็จะได้เจ้าตัวรถบด9ล้อ SAKAI TS7409 คันนี้ไปลุยไปใช้งานได้แล้วนะฮะถ้าเกิดท่านได้สนใจอย่าลืมติดต่อเข้ามานะครับสำหรับวันนี้ฝากไว้เท่านี้นะฮะถ้าเกิดท่านใดที่เราชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับเพื่อจะไม่พลาดสินค้าตัวใหม่ของเรานะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ